ตัวท็อปตัว G จัดมาให้แล้วกับ Toyota Yaris เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบเจ็ด บอกเลยว่าคันนี้หล่อเหลาเอาการ เดี๋ยวมาดูออปชั่นกันว่าได้อะไรกันบ้างนะคะ คันนี้ของเรานะคะจะได้เป็นโฉมหน้ามูหลานะกระจังหน้าสีเทานะคะ ตัดกับสีดำหล่อๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟเลี้ยวในโคมนะคะ ส่วนล้อแม็กคันนี้นะคะ บอกเลยว่าหล่อเหลาเอาการกับล้อแม็ก จี อาร์ ดี หล่อๆแบบนี้นะคะ ด้านกระจกข้างของเรามีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมนะคะ วันนี้นะคะ พี่นี้จัดชุดสเกิร์ตรอบคันมาให้ มาพร้อมกับรีโมท smart keyless นะคะคันนี้เข้ามาดูออปชั่นกันต่อเลยนะคะ ด้านในนะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ วิทยุแท้เดิมจากโรงงานเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแอร์ออโต้และได้เป็นปุ่ม push start ด้วยคันนี้สะดวกสบายนะคะ เหมือนที่แจ้งไปคันนี้นะคะ จะได้เป็นตัว ห้า ประตูแฮชแบ็กสามารถพับเบาะวางสัมภาระได้แบบนี้เลยนะคะ ใครที่มีธุรกิจเล็กๆเนาะสะดวกสบายมากๆ คันนี้ด้านหลังได้สปอยเลอร์หลังมาให้พร้อมนะคะ คันนี้เหมือนที่แจ้งไปว่าเป็นตัวท็อปนะคะ จะเป็นตัว G มีโลโก้มาให้พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตท่อคู่ก็จัดมาให้เซ็นเซอร์ด้านหลังอีก สอง จุดนะคะ ใครสนใจรถ ห้า ประตูแฮชแบ็กยาริสคันนี้อุปกรณ์อยู่ครบ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำนะคะ ใครสนใจคันนี้มาจัดไปได้เลยเครดิตดีฟรีดาวน์ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์ด้านล่างหรือเข้ามาที่เดี๋ยวล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ถามหาเซลล์นี้ได้เลยค่ะ